การขับขี่รถจักรยานยนต์บนเส้นทางลาดชันหรือเนินเขา จำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัย ควรใช้เกียร์ต่ำเพื่อช่วยในการควบคุมรถ ใช้เบรกอย่างถูกวิธี ไม่แตะเบรกแช่ และรักษาระยะห่างจากรถคันอื่น รวมถึงสังเกตป้ายเตือนและสภาพเส้นทาง เตรียมพร้อมและตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทาง ควรตรวจสอบสภาพรถจักรยานยนต์ให้พร้อมใช้งาน โดยเฉพาะระบบเบรกระบบช่วงล่าง และยางรถยนต์ ใช้ความเร็วและเกียร์ให้เหมาะสม ใช้เกียร์ต่ำเมื่อขึ้นลงเนินเขา เพื่อให้เครื่องยนต์ช่วยในการควบคุมความเร็ว และไม่ควรขับรถเร็วเกินไป เบรกอย่างถูกวิธี การลงเนินเขาควรใช้เบรกเป็นระยะระยะ ไม่ควรแตะเบรกแช่เพราะอาจทำให้เบรกไหม้ หรือเบรกไม่อยู่ รักษาระยะห่าง ควบคุมระยะห่างจากรถคันอื่นให้เหมาะสม เพื่อป้องกันการชนหรืออุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น สังเกตป้ายเตือนและสภาพเส้นทาง ระมัดระวังป้ายเตือนต่างๆ เช่นทางโค้ง ทางลาดชัน หรือหินร่วง และสังเกตสภาพเส้นทาง หรือสิ่งกีดขวางต่างๆ มีสติและสมาธิในการขับขี่ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เสียสมาธิ การปรับท่านั่ง ในการขับขี่ลงเนินเขา อาจมีการเอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อย เพื่อช่วยในการทรงตัว ห้ามใช้เกียร์ว่าง การใช้เกียร์ว่างเมื่อขับลงเนินเขา จะทำให้รถสูญเสียการควบคุม และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ห้ามเหยียบคลัตช์ค้าง การเหยียบคลัตช์ค้างขณะลงเนิน จะทำให้รถไม่เกาะถนน และอาจเสียการควบคุม หลีกเลี่ยงการแซงในเส้นทางคดเคี้ยว ให้สัญญาณเตือนเมื่อจำเป็น การให้สัญญาณไฟสูง หรือบีบแตรเตือนรถที่อาจสวนทางมาในเส้นทางที่คับขัน หรือมีสิ่งกีดขวาง หากไม่ชำนาญเส้นทาง ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่พื้นที่สูงเนินเขา